สวัสดีครับพี่น้องมาหอดจอดถึงแล้วครับอาดอีหล่า มาแล้วมาแล้วเฮ็ดปุยลุยอยู่บัดนี้ อ่า สวัสดีค่ะโอเค อ้อมไหมอ้อมไหม เออ เอา
อะไรพ่อน้องอีก
หยอก
ก็อยากถ่ายกับเขาเหมือนกัน
ถ่ายตัว
ไปเลยบอกเรื่องไหนบอก ก็อยากถ่ายเนาะอุ้ยขอโทษเด้อ ก็อยากถ่ายแม่มายังไงก็อยากถ่ายเนาะ
มาหอดจอดถึงครับพี่น้องอีหลาลูกสาวเอาถ่ายรูปเฮ้ย บ่ยับไปมองที่มันล้มโกกกว่านี้บ่ มันมันเอา
ไปโล่งๆเลยปะ
เออ มันลมจังลมโกกจังหน่อยนะอันนี้มันมันลมมันนิ่งโพด
จะได้โล่งๆไป
อ่าพอเอกอยู่ญี่ปุ่นนะครับพี่น้อง
อุ้ย
เอาสวัสดีครับโอ้ยตกใจ
อุ้ยตามเลยนี่เลยเหรอเนี่ย
เสด็จแล้ว เสด็จเลยคุณแม่
โอ้โห เพิ่งจะนึกขึ้นได้เหมือนกันว่าลืมทัก
เองจี้
อันใดๆในโลกนี่บ่มีหยังมวนสำหรับพื้นคนอีหลี
กินบ่บักม่วงน่ะ
เออทีมงานเจ้าของร้านสุดยอด
รับเหลี่ยมพระโอ้รับเหลี่ยมพระ
รับเหลี่ยมพระอยู่นี่ครับ เคยเห็นงานอยู่หมองเดียวกันอยู่เคยเห็นงานอยู่หมองเดียวกันนี่
มันเหลี่ยมพระตอนนี้
เออเพิ่นออกมาเฮ็ดเหลี่ยมพระ ไปครับเข้าไปข้างในให้ลมมันโกกๆได้จังหน่อยอันนี้มันมันมันอบ โอ้ไปเอาอย่างมาเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวเข้าไปเล่นในบริเวณหน้าเวทีนะครับพี่น้องเพราะว่า เอ่อมันมันอบครับตรงนั้นมันลมบ่ถ่ายเท่ ถ่ายรูปเล่นที่หน้าเวทีดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ พระเอก เสียงหล่อ ยังมาในลาน อ่าหน้าเวทีเอาครับพี่น้องมันจังเออค่อยมีลมแน่ทายเท่ดีขนาดบ้านนี้สวัสดีครับ เออ ไปแล้วแล่นแล้วหุ่นแล่นแล้วหุ่น <laughs> แล่นหาพ่อการใช่ปะ เพื่อน ตุ้งนิ่งตุ้งนิ่งตุ้งนิ่งไปแล้วคุณพ่อเอกสวัสดีครับ ไปเอากินน้ำแล้วครับนี่ โอ้แพะกินมาแล้ว อืม โอ้เวทีก็ บูดจัดเลยครับเพราะว่า เออหมานเลยครับมาฮอดกับหมานเลยมาฮอดกับหมานเลย
มาหอดกับหมาเดี๋ยวเนาะ เข้านะนี่ ยี่สิบบาท
<laughs> เอากันใส่เหลือเศร้าบาท
บ่เดี๋ยวเราหมันแต่เราแต่งหน้าอยู่ผู้เดียวพอ
เอาเอาซื้อให้หน่อยจะให้
เพิ่นว่าล่ะเขียนคิ้วบ่ซ้ำกัน
อันนี้ของพ่อไอ้ให้หนูเซ็นให้หน่อย นี่มีปากกาไหมลูก
แต่ว่าค่าปากกา
ไม่ใช่ของอัน
ค่าปากกาห้าร้อยได้พอ
เออเดี๋ยวพ่อให้ เอา
ค่าลายเขียนสามพัน
<laughs> ค่าลาเกียรสามหมื่น
กรอบใส่ได้ป่ะนี่
แล้วคือสิบ่ได้เงินห้าร้อยนี่แหละ
ต้องส่งให้เขาอีกเล่น พ่อจำเริญ บอก
หาปากกาได้กำไร
อันอัน แลนมาหาเขาจะได้มาของเงิน เขาก็เตรียมไว้ย่างเขาก็ว่าเสื้อไผ่มาเสื้อไผ่ครับ
ใช่ครับ
มาหัวอีหยัง
เอา เสียงหัวพ่อเอกเด้อเฮ้อ อุ้ยหน้าแดงเลยอ่ะ
เอาใจโดนไฟโดนไฟ
นี่สวยจัง มีวิกแล้ว
อลิสอลิสผมยาวแล้ว
โอ้ต้องทำผมทรงเดียวกันแล้วนะเนี่ย
อุ้ยอลิสอลิสเปลี่ยนไปอลิสไม่น่าเลยอลิสอลิส
งั้นคือกระเทยเก่าๆอยู่
เออ
<laughs> ว่าบาป
สวยไหม
บอกอย่าวิ่งแรงคุณเดี๋ยววิ่งหลุด
ผมเพิ่ง
ผมเพิ่ง
เดี๋ยวไม่หัวโผล่
อย่างกับตา
วิ่งแรงนะลูก
ใจร้าย แม่โลหนู
อ่า
วันนี้คาดว่า
แม่มาคอยตั้งแต่
วันนี้คาดว่า อะไรเงี้ย
วันนี้ก็ รุ่นรุ่นครับรุ่นรุ่นลาดแตกครับมื้อนี้รุ่นรุ่นสังกะสีแตก
วันเสาร์เหงาได้ไง
เออ
วันเสาร์ไม่เหงาหรอกเพราะว่าอุ๋งอิ๋งอยู่
เออวันเสาร์ไม่เหงาหรอก
เหงาเนี่ยได้มาหา
เพราะอุ๋งอิ๋งอยู่
ถ้าอยู่บ้านเหงาแน่เลย
วันนี้แปลกมากเลย วันนี้ทุกคนแปลกไหม แปลกไหม พ่อดุลกับแม่บีมไปไหน เออ
อย่าบอกว่า
ขาเดินไม่ได้หรือเปล่า
อย่าบอกนะ
ว่ากันไซ
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะว่า
อยากบอกนะ
เอาขอวัด
โอ้พ่อ
เสียงแหบเสียงแหงไว้แล้ว
หนูทำแตกร้านอยู่นะทำไมไม่ให้หนูละสาม
หนูทำแตกร้านอยู่
มาลัยคือมาลัยนะ
อ่า
แล้วสามหมื่นนี่ต้องเอาไว้
อ่า
เออตกลงกันแล้ว
โอเค วันนี้แตกร้าน
เอ
เออ
เล่นสังกะสี
โอ้ไอ้ยาช่วยตบมือหน่อยครับ
เย้
รอบที่แล้วรอบรอบที่แล้วเกือบถึงเหรอคะ
เกือบถึงใช่ไหมเกือบถึงนะ
แต่ว่าไม่ถึง
คราวนี้ถึงแน่เลยแบบไม่มีมัดจำกันด้วย
ครับ พี่หมอน
รอบที่แล้วครึ่งนึง
ครึ่งหนึ่งรวมรวมทั้งเหล้าทั้งเบียร์ครึ่งหนึ่ง
อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่าไปยึดติดปานนั้น อะไรก็เกิดขึ้นได้
อ่า
วันเสาร์จะเหงาได้ไง
เฮ้ย วันเสาร์เหงาได้ไง
วลีมาด้วย เดี๋ยวมาเชียว นั่นไง
พี่บอลใส่เด็กยังไง พระเอก พระเอก
ใส่เด็กว่ะเสื้ออยูรถกูแล้ว
ประมาณ
ครับผม โอ้ย
ล้มแล้วโอ้ไม่มีใครสนใจเรื่องเลย
เตะเตะอันนี้เตะไปเกือบแม่
ผมแหม
เตะไปเกือบแม่
ไปนอนไหนมา
จับมือแม่ดิจับมือแม่ดิ
นี่ครับ เห็นชัดๆเจนๆเลย
เอาต่อแถวเลยต่อหลังพี่หมอนต่อแถว
อ่าได้ต่อแถวหลังพี่หมอนเล
เออต่อแถวหลังพี่หมอนนะคะ
ย
ก็ต้องอยู่ด้วยกัน
สามคนอีกแล้วเหรอ
เออ เข้าแถวถ่ายรูปนะครับ มันมัน เมียคนก่อนเลย
แม่เป็นก่อนกันโอเค
โอ้
ขออนุญาตนะคะอ่ะรับรับ
รับรับรับเออพ่อใหญ่พ่อใหญ่รับพ่อใหญ่รับ โอ้หมานหมานหมาน
เข้านี่ก็ใช่เลยคู่มือ
โอ้ยกูเด้อต้นเดือนมาเด้ออีหลาจังมาใหม่
เออแมนดีอ่ะ
เออ
อันนี้ละแมนเลย
ต้นเดือนต้นเดือน
พ่อมาดูถือให้ อาจารย์แม่ถือ
นะ ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปไว้นะ
ไม่เขาถ่ายรูปไง
พี่สารแค่
อ๋อ
ประมาณห้าหกกว่าวัน
แล้วถ่ายรูปแล้วกล้องได้น่ะ อ๋อ
เออแป๊บเดียวไม่โดนดอกวันที่หนึ่ง เออ ไปวะ ไปสกลน้ำพ่อวะ
เนี่ยมาแล้วกล้องโค้งขาว
เอ๊ะกองโค้งขาว
เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ พ่อฮักน้องอี
ๆตามหาอ้าย
เขาเข้าแถว
ครับผมครับ
เขาเข้าแถวกันเลย
เข้า ครับผมสำหรับครับนี่ฝากฝากสนับสนุนด้วยครับเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่กับเวลาที่ ช่วงอ่า เวลาถัดไปซาวเซ็กเลยครับพี่น้องเออสำหรับที่นี่ฝากไว้สำหรับครับ